อึ่งเหรอ นี่ตัวใหญ่เลย ใส่ไฮ่นาพี่น้อง บักใหญ่ครับ เบิ่ง อู้ ใส่ปลาค่อครับผม ใส่อยู่ไฮ่นาพี่น้องเอ้ย เนี่ย ผมว่าปลา สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับคนผู้น้อยเกือบ 100 โล คนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ กับแชนแนลเฮาเกี่ยวกับการหากินหาอยากนะครับ หรือว่าพาไปกินพาไปเฮ็ดอิหยังก็ติดตามครับ มื้อนี้คือมากับพรานคิดคือเก่าครับนี่ ไทยคิดคือเก่าครับนี่ <laughs> สวัสดีพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้สิพามาหาหน่อไม้ไปกินสวยพี่น้องครับ แต่ว่าบ่ได้มาโดนแล้วเด้อทางนี้พี่น้อง ฮ่อมนี่บ่ได้มาโดนแล้ว ไปพี่น้องไปเบิ่งกันดู มีบ่ เอา ถ่ายแล้ว เอา โอ้ คือคิดนอนนี่เนี่ย
โถ
โอ้ หัวตะโพ
สวยๆ
เลยนี่
สวยๆ แหม งามๆ แหม เพื่อ
<laughs>
โถ เป็นหน่อนางดินแหม
เอาลงเลยปานใด
อุ้ย ขุดค้นไปลึกๆ แล้วเนาะ จนมันขาวๆ อยู่ไหม เออ พอแล้วนะ
นี่เนาะ
เท่านั้นนะ เออ
โอ้ย พี่น้อง
อ่อน
ๆ อ่อนเลยนี่
อุ้ย คัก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 
โอ้ย พี่น้อง หักถึง
โอ้ย เฟื่อ
งามเลยครับเนี่ย สุดยอดครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกดู
นั่นนั่นนั่น
หนึ่งข้างในหูมันติ
เสร็จละ มีบ่
มีแต่เต่ามัน
เออน่ะ
เต่ามันนี่ติ
เออ นั่นละ มา เอา เต่าก็เอา นะ ขอให้มันได้เบิ่งดูพี่น้องเนี่ย
ตื่มกันเนาะ
เบิ่ง บุ้ย ขาวๆ แหม
โอ้ เสียงให้คิดอันหนึ่งอยู่ข้างใน
เฮ้ย อยู่ข้างใน ข้างใน ได้บ่ เอาได้บ่
ได้อยู่
โอ้ มันส่องบ่ฮอดแล้ว ส่องบ่เห็นดอก เอาละครับ กำลังคลานไปหาหน่อไม้ เอา เอา พี่
น้อง
เอา ส่ำนี้ก็เก็บเล็กผสมน้อยไป
เก็บเล็กผสมน้อย โอ้ กว่านี้ได้สองหน่ออยู่เนาะ
สองสามอยู่
หน่อใหญ่ๆ เด้อ ทางใดให้คิด ขึ้นงามๆ เลยครับนี่
นี่ นี่
นี่ นี่ นี่หน่อหนึ่ง โอ้ หน่อนี้มันแทงขึ้นมาใหม่ๆ ตัวนี้ เราต้องก้นเอาลึกๆ เด้อ
นี่ไหม ฟันทิ้ง เออ เอาเด้อ ปื๊ด เอา
เอาพี่น้องมาเบิ่งหน่อยเด้อ
เบิ่งดู
ไปจักหน่อย นางดินเด้อนี่
โอ้ย ขาวๆ แหม พุ่นน่ะ
นางดิน นางดินๆ
ขาว
นางดิน นางดิน
ที่แล้วหาหน่อไม้ก็ได้
เนาะ โอ้ แดดฮ้อนเป็นไห้เด้อพี่น้อง แดดกำลังฮ้อนเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย
หน่อนางดิน พุ่นน่ะ นั่นก็เกิดใหม่ๆ คือกัน พุ่นน่ะ
ขึ้นใหม่ๆ เนาะ นี่เนาะ
เออ เบิ่งพุ่นน่ะ
สูงๆ จักหน่อยอันนี้
เบิ่ง คักๆๆๆ คักมื้อนี้ โอ้ย ได้แกงแล้วล่ะเฮา
ได้แกงแล้วพี่น้อง สองหน่อครับผม
เออ
เอา พี่น้อง สองแล้ว
สอง โอ้ย เอาก็เอายาก หนาม
น้ำหลาย น้ำหลาย
หนามหลาย เนี่ย กอมันอยู่กลางโคกกลางป่าพุ่นน่ะ
ไป เป็นหน่องามเลยครับนี่ สองอันนี่ นางดินเดี๋ยวนี้ สุดยอด ไป ต่อ มื้อนี้ก็พาบุกดงบุกป่าพี่น้องเอ้ย เข้าหาหน่อไม้ช่วงกลางวันแสดแดด โอ้ แดดฮ้อนนี่พี่น้อง แดดตอนนี้ช่วงนี้กำลังฮ้อนเลยครับ กำลังฮ้อน กำลังเอาเลย ถือมือไปช่วงนี้โควิดก็ยังแฮงคือเก่า นี่พี่น้อง กอหน่อไม้ นะครับ มาเบิ่งกอนี้ดูพี่น้องบัดนี้ ได้ ดีไหม ได้บ่ ไทยกินจังซี่
ได้แล้วเนาะ
แซ่บคือกันแม่นบ่
เอ้ย แซ่บ
นี่ครับ
หอม
หักโปะเลยแม่นบ่
หักเลย
โอ้ นี่พี่น้อง หักเอาจังซี่แหละ นี่ครับ ทางหนึ่งอีก เอา เติมกัน
เติมไปเรื่อยๆ
เติมกัน เติมกัน น้องบ่โผล่ขี้ดินขึ้นมาให้เฮาเห็นเลยติ เติมกันครับ แจงเติมกันตัว ทั้งหน่อทั้งแหนงมันนี่แหละ
ไปเบิ่งบ่
ไป เอานู่น ไป
เอ้า โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ
หน่อนี่ใหญ่ หน่อนี่ใหญ่
ป๊าด เห็นบ่นี่
เห็นบ่นี่เจ้า เนี่ยครับ พี่น้อง
นี่ครับ
มันขึ้นขึ้นนี่เลยพี่น้องนี่
เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ
หน่อใหญ่เลย
เพิ่นน่ะ
หน่อปะ หน่อเดียว
ป๊าดโถ
หน่อเดียว เฮ็ดจั่งใดเฮา
นั่นละ เออ ตามนั่นละ คัก พุ้นน่ะ คุ้มค่าอยู่
พี่น้อง
พุ้นน่ะ
สุดยอดครับ
พุ้นน่ะ
เนี่ย
ยังเอ้ย คุ้มค่า
สุดยอด สุดยอดเนาะนี่ เอา เก็บ
เก็บ เก็บ เก็บ
สุดยอดเลยเนาะนี่
สุดยอด
เดี๋ยวผมเบิ่งอีกก่อน เดี๋ยวมันบ่เข้ามาแล้วนี่ เดี๋ยวเบิ่งที่นั่งที่นั่งใหม่
ฮะ
ต่อไป
เออ ยัง
ต่อไป
เออ เออ
เดี๋ยว พี่น้องเฮาได้มาเมื่อกี้นี่ครับ นี่ ใหญ่เลย มด แต่ว่ามดอันนี้กัดเจ็บเจ็บพี่น้อง
คันพุ้นละ
จักหน่อยก็อยู่ โอ้ แซ่บอยู่เด้ มื้อนี้พามาหม่นป่าหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หาหน่อไม้คือเก่าครับผม ไปลุยนำกันคือเก่า หากินหาอยาก ฝากติดตามกันคือเก่าครับ
เอา เอ้ย นี่
ว่าอีก เกือบบ่ทัน หน่อหนึ่งแล้ว เฮ้ย
เกือบบ่ทัน
กระแตกินเนี่ย
กระแตแหม
กระแตกินเนี่ยนี่ โอ้ย กระแต กระแตกินได้อพี่น้องเอ้ย เอาอยู่ติที่กิน
เอา
เออ เอา มันเป็นทั้งไตมันเนาะ กินทั้งไต นี่ครับ กระแตกิน
มันทันได้กินถึงฮอดไหน
เนี่ย โอ้ นี่ โอ้ แต่ว่าหน่อจังซี่นี่แซ่บ แซ่บเด้อนี่
โอ้ย อ่อนๆ เนี่ย
หวานเด้อนี่ หน่อนี่
จ้ะ
หวาน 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 หน่อจังซี่ หวานแท้
หวาน หวาน ไป
โอ้ย สั่นแน่เด้อพี่น้อง ไอ้กล้อง เอ้ย พูดได้ งาม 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 นี่ ได้เลยเยอะนี่เนาะ เดี๋ยวเอาให้คิด เห็นให้คิดถ่ายทั้งนอก <laughs> มันพ่นขึ้น
ครับ พี่น้องครับ เพิ่นกำลัง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันอยู่กับกลางกอพุ้นนะครับ
อยู่ไหนครับพี่น้อง
เอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
พี่น้อง มันขึ้นสูงโพดแล้ว แล้วเลยเป็นมนได้ตัดเอา
พุ้นน่ะ ครับ โอ้ย สวยงาม สวยงาม
โอ้ เลือดเลยว่ะ แกงหวานเป็นไห้พี่น้อง นะครับ โอ้ แข็งเลย เอาทั้งต้นทั้งในเนาะ
เออ
นะครับพี่น้อง หนึ่งหน่อละ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ทางเทิงพุ้นน่ะ ยายศักดิ์พุ้นน่ะ พุ้น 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 เจ้าเหลียวขึ้น
นี่พี่น้องเอ้ย
นั่นดิ ดิ โอ้ย
นี่อีกหน่อหนึ่ง
นั่นเห็นหน่อหนึ่งบ่นั่น อยู่ทางใต้ซ้ายมือน่ะ นั่น เออ
เอ้า พี่น้อง กอเดียว
เพิ่นครับ มานู่นอีก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นมีแต่ถางเนาะ ฮกแหม
พี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่นี่ หน่อนี่
เห็นบ่ครับ เห็นบ่ โอ้ เห็นก็ไกลอยู่ เห็นอยู่ดอก เห็นอยู่ พุ้นน่ะ อ๋อ
โอ้ ว่า เนี่ยพี่น้อง
อุ้ย แสนลำบากดิ กว่าจะได้แต่ละอัน แต่ละหน่อขึ้นมานี่
นั่นนี่ขึ้นนี่ แม่นเด้อวะ
ฮะ
แม่น
ฮะ
ไป
ปะ หน่อนี่แม่พี่น้องเนี่ย ว่ากัด
นี่ครับ
ขนาด
เข้าปานใดดอกพี่น้อง
มีดก็มีดทหารเนาะ นะ
มีดทหาร มีดยาคน ใส่แต่ปลายมันบ่ โอ้ พี่น้อง
โอ้ย ยัง นี่ละ
นี่ครับ
เนี่ย
สุดยอดเลย เนี่ย กอเดียวเด้อนี่
ยังอีก นี่ นี่
นี่ นี่
นี่
เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่
แหนงนั่น
แหนงนิดหน่อยก็ใส่ได้เลยครับ นี่ครับ กอนี่ หน่อนี่ นี่ หน่อนี่ หน่อนี่แอบมานี่ เห็นบ่ นี่
พุ่นน่ะ
สุดยอดครับผม
พุ่น พุ่น แหนง ตั้งแหนงมันเนี่ย อย่า
งามเป็นได้ป่ะพี่ เอาไปกองไว้กอเดียว กอเดียวเด้อครับเนี่ย
นี่ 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 กอเดียวเด้อครับนี่ พ่อแม่พี่น้องนี่ เบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม หกหน่อ
เอาเงินถึงๆ สิแล้วเนาะ นี่ทั้งบ่ใครเข้าปานใดพี่น้อง บ่ได้ฝนมีดมา โอ้ย ไปคิดอ่อนเด้อนี่เลย เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา บ่ได้ฝนมีดมา เดี๋ยวเห็นนึงนี่ ใครทั้งพุ่นดู เห็นบ่ เห็นหมอนบ่
จะเห็นบ่นี่ ฮะ เอา
กอเดียวครับนี่
เออ
เห็นบ่ กอเดียวครับ
เออ จะเป็น
ไป กอเดียว ไปครับพี่น้อง เฮามาเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้อง กอไผ่อยู่ข้างหลังนี่ เฮาเอาพอได้กินครับ บ่ได้เอาไปขายนะครับ เอาพอได้กิน เฮาอยากยามใดเฮาก็มาหย่อนเอาครับ นี่ครับ มันสิเกิดขึ้นนำริมคลองซั่นครับพี่น้อง นี่ครับ เอาพี่น้อง เฮาเอาพอได้แกงครับผม ไปครับ กลับแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้กินครับผม นี่ครับพี่น้อง รายได้ นี่ครับ รายได้เฮาไปเอา บ่เอาหลายครับ เอามาแค่ได้กินสวยครับ นี่ครับ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง นี่ครับ พอได้กินสวย เออ นี่ปอกเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ เฮ็ดจั่งใดกินก็หมกติ นี่ครับ ปอกเรียบร้อยแล้ว สิหมก พากันหมกว่าซั่นครับ อันนี้ก็สิต้มกินกับแจ่วครับนี่ ซุมแหนงมันนี่ นี่ครับ กำลังสิจัดการต้มกินกับแจ่ว
เจ้าก็
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนี่ยครับ ว่าสิหามากินสวยได้กินแลงพี่น้อง หมกใส่หมูครับผมเนี่ย
โอ้ย นี่โดนต่อตี
หมกใส่หมูเรียบร้อยแล้วครับผม มา มา มาพี่น้อง เจอกันใหม่ปีหน้าครับ